สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปชมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต
ตอนนี้เราก็
ถึงศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิตแล้วนะครับ
และตอนนี้เราก็จะพามาชมนิทรรศการดวงดาวและเทคโนโลยีอวกาศ